บอกว่ามีฝรั่งนะคะ เขาให้เราช่วยออกค่าตั๋วเครื่องบิน โอ้ย อย่าไปยุ่งเลยค่ะ ถ้าแบบนี้เป็นไปได้หลายแบบหนึ่งครูตาลมองว่าอาจจะเป็นสแกมเมอร์นะ คือบางคนไม่ได้มาจริงๆ ส่งตั๋วปลอม หรือว่าจองโรงแรมปลอม ส่งรูปให้เราเป็นข้อมูลปลอม แบบมันทำได้หมดแหละค่ะ อันอันที่สองถึงแม้เป็นไปได้ ว่าเขามาจริงๆ แต่ผู้ชายที่ให้เราออกเงินค่าตั๋วให้ หรือให้เราช่วยจ่ายค่าโรงแรมน่ะครูตาลมองว่าใช้ไม่ได้เลยนะ จะมาเดทสาว ถ้าถ้าอย่างเป็นถ้าพี่อยากมองหาผู้ชายที่รักกันดูแลกันพึ่งพากันได้อะมาหาสาวอะมาเดทสาวอะโอ้โหพี่ยังให้ผู้หญิงออกค่าใช้จ่ายช่วยอยู่ด้วยกันต่อไปก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆพี่โอเคไหมล่ะถ้าพี่โอเคก็ลองดูแต่คุณจันจะบอกว่าคนที่มีคู่ต่างชาติอะมีไหมคะอยู่ในนี้คนที่มีแฟนแล้วอะไม่เป็นแบบนี้ค่ะผู้ชาย <laughs> สปอร์ตแมนใจดีพอเขาจะรับผิดชอบตัวเองเขารู้ว่าเราอยู่ประเทศไทยเนี่ยรายได้เราน้อยกว่าเขาแน่นอนค่าเงินก็ก็น้อยกว่าเขาเขามาบ้านเราอ่ะจ่ายค่าโรงแรมค่ากินค่าอยู่อ่ะ เปรียบเทียบกับค่าเงินเขาแล้วเขารู้สึกว่ามันถูกมากเพราะฉะนั้นฝรั่งอะนะเขามาเที่ยวไทยเขาจึงเหมือนราชาอย่างคนไทยนะเห็นโอ้เขามาจ่ายเงินฟุบๆเขาจะเก็บเงินมาทั้งปีค่ะแต่พอมาจ่ายมาซื้อแล้วมันรู้สึกถูก เหมือนพ่อปู่แม่ย่าครูตาลมาเที่ยวไทยอ่ะไปกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ สี่คนน่ะสองร้อยกว่าบาทรวมน้ำแกแบบอ้าปากแบบฮะจริงเหรออย่างเงี้ย ถูกมากอะไรเงี้ยแกนึกว่าเขาคิดเงินต่อต่อคนต่อถ้วยหรือเปล่าเขาบอกว่ารวมหมดเลยนะรวมหมดเลยนะพนักงานก็บอกว่าใช่เนี่ยรวมแล้ว <laughs> ครูตาลก็ยิ้มเออแกแบบว่าโอ้ถูกมากเลยอ่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเงิน สองร้อยกว่าบาทก็ประมาณประมาณหกปอนด์อย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกว่า หกปอนด์เนี่ยกินข้าวมื้อเดียว ที่บ้านเขาไม่ได้เลยนะหมายถึงคนเดียวเนี่ยกินข้าวมื้อเดียวยังไม่ได้อันนี้เรากินตั้งสี่คนนะมันเป็นอย่างนั้นทีนี้ นั่นแหละค่ะ สรุปง่ายๆนะคนที่รักกันดูแลกันหรือมีคู่เป็นคนต่างชาติที่แบบเขาเจอในเว็บไซต์หาคู่หรืออะไรเงี้ย เขาผู้ชายจะ ดูแลตัวเองค่ะเพราะว่ามาหาสาวถ้าเป็นผู้ชายที่ใช้ได้เขาจะทำอย่างนั้นค่ะนะคุณตามองว่า แบบแบบนี้ไม่ใช้ไม่ได้อ่าหรือหรือเขาอาจจะ หลอกลวงก็ได้หรืออาจจะไม่ได้มีแค่เราคนเดียวอาจจะมา คุยอย่างนี้กับคนอื่นด้วยก็ได้ถูกไหม อืมอาจจะคุยอย่างนี้กับคนอื่นด้วยก็ได้ผู้หญิงคนนี้ออกค่าโรงแรมผู้หญิงคนนี้ออกค่าเครื่องบินผู้หญิงคนนี้โอ๊ยน่าเกลียดผู้ชายแบบนี้น่าเกลียด จงวางตัวเราเป็นผู้หญิงมีคุณค่าแล้วผู้ชายต้องทีทหรือปฏิบัติกับเราอย่างดีค่ะถ้าเริ่มต้นตั้งแต่แรกเป็นอย่างนี้แล้วอะต่อไปผู้ชายคนนี้จะยิ่งกว่านี้